สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น Fortuner TRD ปี 2010 ขับ 4 นะครับผมคันนี้สีขาวสวยมากๆนะครับผมเกียร์ออโต้ดีเซล 3.0 นะครับผมด้านหน้าทันสมัยขาวสวยสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับคันนี้ด้านหลังก็มีสเกิร์ตติดให้เรียบร้อยนะครับผมมีสปอยเลอร์ด้านหลังของ TRD แท้จากโรงงานเลยนะครับคันนี้รถกว้างขวางมากครับ 7 ที่นั่งนะครับคันนี้ภายในสวยนะครับผมนั่งสบายเบาะขาวสะอาดแอร์หลังครบ ด้านหน้าก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม นั่งได้หลายคนเลยครับ ไปได้ทั้งครอบครัวเลยครับ ตัวเบาะมีสลักว่า TRD Sportivo จากโรงงานเลยนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ มีเกียร์ 4 wheel ให้ด้วยนะครับผมลุยไปได้ทุกพื้นที่นะครับผมไม่เยอะมากครับคันนี้แค่ 280,000 กิโลเท่านั้น เข้าศูนย์ตลอดมี book service ให้ครบกุญแจ 2 ดอกนะครับผมราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นครับผมสนใจติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้เลยครับ